ไม่นานครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นคนที่จะบอกว่า ถ้ารู้จักก็จะบอกว่าไม่ยากเลยในการที่แบบรับอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือแค่เวลา ไม่ชนกับอะไรว่างพอดี จังหวะพอดีหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ แค่นั้นเอง
หลังๆนี้รับบท
<laughs> แค่ว่างพอดี
หลังๆนี้จะรับบทดราม่าหนักๆเกี่ยวกับเรื่องความรักบ่อยมาก
ก็ จริงๆแล้ว สลับอะครับก็คือมี comedy แล้วมี action แล้วก็มีดราม่าก็คืออยากให้แบบ เปลี่ยนไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยถ้าแบบว่าซ้ำๆกันกลัวว่าจะแบบจะเบื่อเบื่อทั้งเราเบื่อทั้งคนดูด้วยอะไรเงี้ยฮะ
ปกติเวลารับนี่เราต้องดูบทก่อนไหมคะว่าคือ
ส่วนมากจะมีแค่เรื่องย่อ บททั้งหมดรายละเอียดจริงๆอ่ะ เดี๋ยวนี้ยังไม่มาทั้งหมดก็จะดูคร่าวๆว่าเรื่องราว เป็นงานประมาณไหนแอคชั่นดราม่า comedy หรือว่าอะไรแล้วก็ดูว่า เราเล่นเป็นตัวอะไรอาชีพอะไรทำอะไร character อะไร อะไรอย่างเงี้ยครับคร่าว
ดราม่าหนักๆนี่พอแบบเรามีครอบครัวแล้วนี่ทำให้อินมากมากขึ้นไหมออย
ๆไม่นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วก่อนหน้านี้ก็เล่นดราม่าหนักๆหลายเรื่องแล้วอย่างของอาตู่เงี้ยครับก็ น่าจะหนักที่สุดแล้วอย่างแค่ลำโขงสายน้ำสามชีวิตอะไรอย่างเงี้ยร้องไห้หนักหนักพ่อแม่ตายหรือโดนแทงอะไรอย่างเงี้ย ก็ดราม่าค่อนข้างแต่เรื่องนี้ถือว่า เป็นเรื่องของความรัก ซะมากกว่าดราม่าในเรื่องความรักแล้วก็ เรื่อง น่าจะเป็นเรื่องความรัก ซะส่วนใหญ่
ก็อย่างนี้ต้องเลือกแบบ limit ในการรับละครบ้างไหมคะหรือแบบต้องให้เวลากับครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อช่วงนี้ก็ ปกติแล้วก็จะรับงานน้อยอะไรเงี้ยช่วงนี้รับงานเยอะเพราะมีลูก <laughs> หาเลยหาเงินก็เทอม
หาเงินไปเลี้ยงลูก
เวลาในการเลี้ยงดูช่วยดูน้องอะไรมันจะลดลงไหมพี่ออย
<laughs> แน่นอนฮะต้องลดลงครับ
แล้วยังไงคะแล้วแบ่งยังไงเออแฟนว่ายังไง
ก็เราก็อยู่บ้านทุกวันอยู่แล้วก็ไม่เป็นไรครับก็ อาศัยช่วงที่ละคร cancel หรือว่าอะไรเงี้ยก็ได้อยู่อะไรเงี้ยเพราะว่าละครแต่ละเรื่องก็อาจจะแบบไม่ได้ถ่ายเต็มคิว
มีแผนจะมี
ตอนนี้ก็2 ขวบแล้ว
อืม
ครับก็เริ่มพูดแล้ว
อืม
ครับ
สนไหมคะช่วงนี้
ก็ถือว่าเป็นเด็กที่เลี้ยงง่ายมาก ไม่สนนะฮะจากประสบการณ์เลี้ยงน้องหรือว่าลูกเพื่อนลูกน้าลูกอะไรเงี้ยก็ถือว่าโชคดีครับเป็นเด็ก เข้าใจอะไรง่ายๆดีพูดแล้วก็เข้าใจอะไรเงี้ย
ตอนนี้กำลังน่ารักน่าชังเลยใช่ไหมคะ
ตอนนี้ก็กำลังติด
อ่า
นะครับ
ติดพ่อ
ติดเรา
สี่ขวบนี่เริ่มจะวางแผนเรื่องโรงเรียนได้ยังพี่
สองอะ
สองสอง
สอง
สองครับ
ต้องวางแผนเรื่องไปโรงเรียนอะไรหรือยัง
ต้องวางแล้วครับก็ต้องวางล่วงหน้าปีหนึ่งเดี๋ยวนี้ต้องจองล่วงหน้า
ได้โรงเรียน
ก็เอาสะดวกหลายๆอย่างครับก็ใกล้บ้านก็ไม่เหนื่อยเขามากอะไรเงี้ย
เน้นเรื่องภาษาอะไรอย่างนี้ด้วยไหม
จริงๆไม่เน้นภาษานะ แต่อยากให้เขาเรียนแบบ คิดมากกว่าท่องจำอะไรเงี้ยให้เขาได้คิดเองอะไรเงี้ยครับ
ออยคะพี่ถามเรื่องนี้นึงสิ
โอ้จั่วมาแรงมาก
ล่าสุด อ้าวไม่ได้ถามแรงเลยถามว่าล่าสุดมีคนเขาแซวแฟนเราใส่ชุดว่ายน้ำบอกว่าหุ่นดีสวยอะไรอย่างเงี้ยในIG
อ่า ครับ
มีห่วงไหมคะ
ไม่ห่วง
เขาอนุญาต
ครับเขาก็จะมาถามก่อนครับว่า อันนี้เหมาะไหมลงได้ไหมอะไรเงี้ยเราก็บอก ได้ถ้าอยากลงก็ลงได้อะไรเงี้ยครับไม่มีอะไร
เห็นพี่ออยเองก็โพสต์ในอินสตาแกรมเหมือนกัน มีอยู่รูปหนึ่งที่คู่กับพี่ออย
ก็ บางทีเขาก็ไปเล่น <laughs> ผม เล่นน้อยครับไม่ค่อยได้เล่นเราผมไม่ค่อยติดโทรศัพท์เท่าไหร่
แต่ก็ไม่ได้ห่วงห้ามใช่ไหมคะว่าต้องใส่ให้แบบ
ไม่ห่วงครับไม่ห่วง รู้สึกว่าผมเกิดมา ช้ากว่ายุคไอจีอ่ะ <laughs> เนอะเราเป็นคนที่แบบไม่ได้แบบอัปเดตตลอดอะไรอย่างเงี้ย
แต่เขาก็จะแบบให้เช็คก่อนไหมครับพี่ออยบอกว่ารูปนี้
ก็ถามก่อน
มีห้ามไหมมาว่าเอ๊ะชุดนี้มันดูโป๊ไปเอาเปลี่ยนเป็นชุดอื่นแล้วค่อยลงอะไรอย่างเงี้ย
ก็ น้อย น่าจะดูเรื่องแบบไอ้รูปนี้ยังไม่สวยรูปนี้ไม่น่ารักอะไรเงี้ยเหมือนถ้าเขาถามว่าแบบ เอ้ยรูปนี้ดีไหมแบบรูปนี้ยังไม่น่ารักอะไรเงี้ยก็เลือก
ด้วยค่ะ ถามถึงน้องคนที่สองนี่มีวางแผน
น้องคนที่สองในอนาคต <laughs> ก็ ยังครับก็ยังไม่เริ่มต้นนะฮะ
แต่ก็คืออยากมี
ไม่อยากมีไหมอะคะออย
ก็ แฟนผมเขาไม่อยากมี
เออ
อ่ะแล้ว
ใช่
แต่ตัวเราอยาก
เราล่ะ
แต่เราอยากมีอะไรเงี้ย แล้วปัญหาหลักๆก็คือ เขาเป็นคนเหนื่อยกว่า
เขา
แล้วใช่เขาก็ต้อง อย่างน้อยแบบ2 ปีเนี้ยก็คือต้องหายไปเลยเช่นไปเที่ยวไหนไม่ได้ต้องคอยหลังจากอุ้มท้อง แล้วก็ต้องมาให้นมอีกปีหนึ่งอะไรเงี้ย ก็2 ปีนี้คือทำอะไรไม่ค่อยได้แล้วตอนนี้ก็ยังแบบ บ้านก็ยังไม่เสร็จ ก็ยังไม่เข้าที่เข้าทางอะไรอย่างเงี้ยครับ
อันนี้ได้มีคุยกันไหมคะว่าจะมาเจอกันตกกันยังไงดี
แผนเมื่อไหร่เออ
ก็คุยกันแล้วครับก็คือเขาไม่อยากมี
เราก็ตามใจภรรยา
เราไม่มีแอบสู้บ้างเหรอ
มันก็ต้อง คือถ้าความเห็นมันคือเจอคนละครึ่งทาง50-50เราก็ไม่อยากไง ก็คือเราอยากก็50เขาไม่อยาก50เราก็แชร์กันว่ามันไม่ลงตัว
ลูกเราเป็นกองเชียร์อยากมีน้องไหม
น้องเออน้อง มีไปบัฟลูกไหมว่าเออมีน้องดีกว่านะ
ยังไม่รู้เลยฮะนะ <laughs> ยังไม่รู้
กลัวว่ามันแบบจะช้ ไปไหมครับพี่ออยสำหรับคนที่
เออน้องจะได้มีเพื่อนเล่น
วางไว้3 ปีอะครับก็รอลีนาโต3 ขวบแล้วคือพอ3ปุ๊บถ้ายังไม่มีก็คือไม่มีละ
คือระหว่างนี้ก็เหมือนกล่อมไปก่อนว่า อยากมีอยากมี
ก็มันดูหลาย ๆ อย่างครับดูเศรษฐกิจดู ความเป็นอยู่บ้านเรา ดูบ้านเมืองดูหลาย ๆ อย่างครับเพราะว่าผมก็ไม่อยาก ให้ลูกเกิดในยุคที่มัน ไม่ค่อยดีอะไรอย่างเงี้ย
กลัว
อีกเรื่องหนึงค่ะพี่
ค่ะ
มัน พี่เธอค่ะที่ใส่กางเกงขาสั้นข้างยาวข้างอะค่ะเหมือนคนก็แบบแซว
เรื่องแฟชั่น
ครับ
เป็นเรื่องแฟชั่นไปแล้วอะไร
ในการแต่งตัว
อันนี้ผมไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่
เออ เออ
<laughs> อันนี้ผมว่ามันไม่สวยแต่เขาก็ว่ามันแนวอะไรเงี้ยก็แล้วแต่เขาชอบก็โอเค
เออ
แต่ถ้าถามว่าชอบไหมเราก็บอกไม่ชอบแต่อยากลงก็ลงไปแต่ถามว่าไม่ชอบนะอะไรอย่างเงี้ย
มีแฟนๆมาวิจารณ์
ก็ไปแอบไปตัดขากางเกงลูกให้เหมือนตัวเอง
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
มี
มีทะเลาะกันเรื่องเสื้อผ้าเรื่องแฟชั่นอะไรอย่างงี้บ้าง
แต่งตัวว่า
ไม่ถึงขั้นทะเลาะครับแต่ว่าถ้าถามว่าเราชอบไหมเราก็บอกตรงๆว่าเราไม่ชอบผมตรงอยู่แล้วก็คืออันนี้ชอบอันนี้ไม่ชอบแต่ถ้าอยากลงก็ลงเลย อะไรอย่างเงี้ย
เขาไม่งอนอะไร
พอเราบอกว่าไม่ชอบแล้วเขาว่าไงบ้าง งอน งอนไหม
ไม่เขาก็ไม่สนใจ
ใส่เหมือนเดิม
แต่เขาชอบเขาก็ลงไงอย่างที่เห็นกัน
มีแฟนๆในIGมาคอมเมนต์แบบแรงๆมาไหมคะแบบว่าเออเหมือนมันไม่ อะไร
ส่วนมากผมเนี่ยไม่ค่อยได้อ่านหรอกแฟนผมเขาอ่านนะใช่ครับ
แล้วเขามีมาเล่าให้ฟังอะไรอย่างงี้
อ๋อ มี พอเสพเยอะ
ก็มีบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
มีนอยไหมคะตัว
เราไม่ได้
ไม่ค่อยหน่อยถ้าว่าตัวเองไม่ค่อยหน่อยแต่ว่าลูกอะเริ่มหน่อยละอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมา เถียงแทนเด็ก
เออ
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ